สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่คุณครูจะมาทบทวนเนื้อหาของภาษาไทย วันนี้เราจะไปเรื่องเรื่องที่สามค่ะ หัวข้อที่สามของเราในวันนี้คือเรื่องของคำ คำมูล คำประสม แต่ละอันแตกต่างกันยังไง หรือคล้ายคลึงกันยังไง เรามาดูอันแรกนะคะ อันแรกคือคำมูลค่ะคำมูลคือหน่วยเสียงและความหมาย นะคะ เพราะฉะนั้นเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมันไม่มีความหมายไม่ใช่คำค่ะ เช่นเสียง อย่างนี้ไม่มีความหมายค่ะนะคะ แต่มันคือพยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมา เพราะฉะนั้นเสียงที่เปล่งออกมาทุกเสียงต้องมีความหมาย เช่นคำว่าพ่อ แม่ ถึงแม้มันจะมีพยางค์เดียว แต่มันคือความหมายในตัวเลยนะคะ คำมูลนะคะมีอยู่สองชนิดค่ะนะคะชนิดที่หนึ่งเราเรียกว่าคำมูลพยางค์เดียว เป็นคำไทยแท้นะคะหรืออาจจะมีรากศัพท์มาจากภาษาอื่นก็ได้ เช่นเราอาจจะเคยได้ยินโดยทั่วๆไปนะคะคำที่มันเป็นพยางค์เดียว เช่นคำว่าหนู แมว พ่อ แม่ พี่ น้อง ลุง ป้า น้า อา ส่วนคำที่มีรากศัพท์มาจากภาษาต่างประเทศ เช่น เมตร ไม ลิฟ โต๊ะ เก้าอี้ อันนี้ไม่ใช่ไทยค่ะ เป็นภาษาจีนค่ะ อันนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ได้ เช่นคำว่าโต๊ะ คำว่าเก๋ง มีหนึ่งพยางค์ แต่มันคือรากศัพท์มาจากภาษาจีนค่ะ ต่อไปประเภทที่สองนะคะ คำมูลหลายพยางค์ เป็นคำไทยแท้ หรืออาจจะมีรากศัพท์มาจากภาษาอื่นก็ได้ แต่ ถ้าเราแยกพยางค์แล้ว มันจะไม่มีความหมาย นะคะ เราเรียกว่าคำมูลหลายพยางค์ ยกตัวอย่างเช่น นาฬิกา นาฬิกา ลองแยกดูนะคะ นาอาจจะมีความหมายค่ะ หมายถึงนานะคะ ที่ปลูกข้าวให้เรากิน ลิไม่มีความหมายค่ะ กา เป็นสัตว์ปีกสีดำใช่ไหมคะ อันนี้ก็อาจจะมีความหมาย แต่ถ้ารวมกันแล้วนะคะ มันได้ความหมายชัดเจนมากกว่า หมายถึงนาฬิกาที่เราเอาไว้ใส่หรือไว้ดูเรื่องของเวลานะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ มัสมั่น ออกเสียงสามพยางค์ค่ะ มัสมั่น มัสมั่นเป็นชื่อแกงค่ะ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นแกงของไทยที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะ ถ้าเราแยกคำแล้วจะไม่มีความหมายค่ะ หัวข้อต่อไป เมื่อกี้เราเรียนเรื่องของคำมูลนะคะ เรียนเรื่องของคำไปแล้ว ต่อต่อไปจะเป็นเรื่องของคำประสม คำประสมคำประสมคืออะไรคำประสมนะคะคือคำมูลที่มีความหมายตั้งแต่สองคำมารวมกันแล้วทำให้เกิดความหมายใหม่ ขอย้ำตรงนี้นะคะรวมกันแล้วทำให้เกิดความหมายใหม่ แต่อาจจะคงเขาความหมายเดิมก็ได้ นะคะซึ่งคำประสมเนี่ยอาจจะเป็นคำประสมระหว่างคำไทยกับคำไทย นะคะหรือคำไทยกับภาษาอื่นคุณครูขอยกตัวอย่างนะคะเช่นคำผสมระหว่างคำไทยกับคำไทยนะคะเช่นคำว่า ไฟ ฟ้า นะคะเกิดเป็นความหมายใหม่ค่ะไฟมีความหมายใช่ไหมคะร้อนเลยนะคะฟ้าค่ะอยู่บนฟ้าแต่ถ้าเรานำมาผสมกันไฟฟ้าหมายถึงที่เราให้พลังงานให้แสงสว่างให้ความสว่างหลอดไฟฟ้าแบบนี้นะคะมันเกิดความหมายใหม่ค่ะหรือคำว่าแม่ กับคำว่าน้ำ เอามาผสมกันค่ะเกิดความหมายใหม่หมายถึงสายน้ำเช่นแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะต่อมาอาจจะเป็นคำที่เป็นคำไทยกับภาษาอื่นก็ได้ เช่นแบบแปลน แบบเป็นภาษาไทยค่ะแปลนเป็นภาษาต่างประเทศค่ะเราเอามารวมกันเอามาผสมกันเกิดเป็นความหมายใหม่หรือคำว่าแบบ ฟอร์ม แบบฟอร์มแบบฟอร์มแบบเป็นไทยค่ะฟอร์มเป็นภาษาอังกฤษค่ะเอามาผสมกันเกิดความหมายใหม่ นะคะหรืออีกคำหนึ่งค่ะเป็นคำไทยกับคำจีนเช่นคำว่าห้างร้าน ห้างเป็นคำเป็นคำภาษาจีนค่ะร้านเป็นภาษาไทยค่ะเอามารวมกันเกิดความหมายใหม่หมายถึงห้างร้านที่ใหญ่ๆนะคะ หน้าที่ของคำผสมนะคะมีอะไรบ้างหน้าที่คำผสมอันที่หนึ่งแทนคำนาม นะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าดอกไม้อันนี้แทนคำนามไปเลย มันแยกได้สองคำคือคำว่าดอกกับคำว่าไม้ นะคะก็แทนคำนามไปเลยดอกไม้มีหลายชนิดอันนี้เราเรียกว่าเป็นคำนามอันต่อมาคำว่าดาวเทียม ดาวมีความหมายนะคะหมายถึงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าออกมาเวลากลางคืนนะคะเทียม ของไม่จริงค่ะ แต่ดาวเทียมเกิดเป็นความหมายใหม่ค่ะหมายถึงอุปกรณ์นะคะสื่อสารที่มันอยู่ข้างบนท้องฟ้าใช้ในการส่งสัญญาณมายังโลกของเรานะคะนี่เกิดความหมายใหม่ต่อมาแทนคำสรรพนามค่ะ เช่น แม่ คุณ แม่คุณเป็นคำสรรพนามนะคะอาจจะหมายถึงภรรยาที่อยู่ที่บ้าน คุณแม่ของคุณที่อยู่ที่บ้านคนที่เรารักเกิดเป็นสรรพนามใช้เรียกค่ะ นะต่อมาค่ะแทนคำกริยาแทนคำกริยานะคะเช่นคำว่าต่อว่า นะคะต่อว่าแทนกริยาเลยค่ะแสดงว่าเราไม่พอใจแสดงถึงอารมณ์ที่เราไม่พอใจแล้วเราต่อว่าเขาหรือคำว่าจับจอง จับจองจับจองมีความหมายใกล้เคียงกันมากเลยนะคะเรามาผสมกันนะคะใช้แทนเป็นคำกริยาค่ะจับจองยกตัวอย่างเช่นพี่ต้อง จับจองคอนโดมิเนียมอันนี้แสดงว่า เขาได้จับจองคอนโดมิเนียมแล้วตอนนี้นะคะต่อมาแทนคำวิเศษ แทนคำวิเศษนะคะเช่นอะไรบ้าง ขี้ริ้ว คำวิเศษคืออะไรคำวิเศษคือคำที่ขยายค่ะใช้ขยายเช่นขยายคำนามขยายคำกริยานะคะคำว่าขี้ริ้วเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่าขี้เหร่มาก นะคะเป็นคนขี้เหร่เราก็เรียกจะมีคำสองคำขี้ริ้วขี้เหร่เป็นคำต่อเนื่องกันใจจืดค่ะ นะใจจืดเป็นคำวิเศษก็คือเป็นคนที่ไม่มีน้ำใจ เราเรียกว่าใจจืดค่ะ นะคะหัวข้อต่อไปนะคะคือคำประสมที่เกิดจากการประสมคำการประสมคำในที่นี้นะคะก็คือคำนามกับคำกริยาค่ะเอามาผสมกันนะคะคำนามกับคำนามเช่นคำว่าลูกเป็นคำนามนะคะ คำว่าน้ำเป็นคำนามนะคะเกิดเป็นความหมายคำใหม่ค่ะลูกน้ำลูกน้ำคืออะไรลูกของยุงที่อยู่ในน้ำค่ะยังไม่เป็นตัวยังบินไม่ได้นะคะเกิดเป็นความหมายใหม่เลยลูกน้ำค่ะ ต่อมาอันที่สองนะคะคำกริยาบวกกับคำนามค่ะเช่นเล่นลิ้น คำนามคำแรกนะคะคำกริยาคำแรกนะคะคือคำว่าเล่นเป็นคำกริยาแสดงอาการเล่นสนุกสนานคำว่าลิ้นคือลักษณะนะคะเป็นคำนามอุปกรณ์ไม่ใช่ค่ะอวัยวะส่วนหนึ่งที่อยู่ในปากเราก็คือลิ้นเล่นลิ้นหมายถึงอะไรเป็นความหมายนะคะมีความหมายไม่ใช่หยิบลิ้นออกมาแล้วเล่นไม่ใช่นะคะหมายถึงการใช้คำพูดนะคะที่ยอกย้อนพลิกแพลงมีศิลปะในการพูดเราก็เลยเรียกเป็นสำนวนว่าเล่นลิ้นค่ะต่อไปค่ะคำนามคำนามบวกคำกริยา คำนามค่ะคือคำว่าลูกบวกกริยาคือคำว่าคิด ลูกคำนามใช่ไหมคะคิดคำกริยาใช่ไหมคะเอามาผสมกันกลายเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งค่ะที่เอาไว้คำนวณสมัยนี้เราคงไม่เคยเห็นเนาะนะคะเพราะว่าส่วนมากแล้วคนจีนค่ะเขาก็จะใช้กันดีดลูกคิดเป็นรางค่ะแต่คุณครูว่าบางโรงเรียนตอนนี้ก็หันกลับไปเรียนไอ้รางที่เป็นลูกคิดคำนวณติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักนะคะคนจีนเก่งมากนะคะเราเรียกว่าลูกคิดนะคะต่อไปอันสุดท้ายนะคะคำวิเศษบวกกับคำวิเศษ คำวิเศษอันนี้คือคำว่าอะไรหวานค่ะเป็นคำวิเศษขยายนะคะขยายคำนามนะคะ คำว่าเย็นค่ะเป็นคำวิเศษเหมือนกันขยายค่ะเอาคำสองคำนี้มาประสมกันหวานเย็นกลายเป็นอะไรคะขนมค่ะหวานเย็นใส่น้ำแข็งนะคะใส่อุปกรณ์ต่างๆที่เราชื่นชอบนะคะเช่นลูกชิดเฉาก๊วยนะคะ หรือที่เราชอบอ่ะเย็นๆน้ำแดงเนี้ยนะคะพูดแล้วก็หิวเนาะแต่อย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปทำแบบทดสอบก่อนเรื่องคำมูลคำประสมขอให้โชคดีนะคะ